สวัสดีค่ะ บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดรับสมัครพนักงานเงินรายได้ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปปฏิบัติการ อัตราเงินเดือน 15,000 บาทต่อเดือน เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 8 กรกฎาคม 2565 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปปฏิบัติการ 1 อัตรา สังกัดสำนักงานเลขานุการบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง 1 ได้รับวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ 2 มีความรู้ในการใช้โปรแกรม Microsoft Office และความสามารถด้านคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสมกับการปฏิบัติงาน 3 มีความรู้ภาษาอังกฤษที่เหมาะสมกับการปฏิบัติงาน ผู้สมัครจะต้องส่งใบสมัคร เอกสาร และหลักฐานประกอบการสมัครทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ที่ fgraswc@ku.ac.th เท่านั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 2565 ภายในเวลา 16.00 น. โดยบัณฑิตวิทยาลัยจะไม่พิจารณาใบสมัครที่ยื่นภายหลังจากวันและเวลาที่กำหนดไว้ในประกาศนี้ หากไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ